สวัสดีครับทุกคนชาว Toy ban game กันนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Squid Game บาร์ทุกคน อี พี สองนะครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็เล่นไปแพ้เล่นเล่นจบแค่นี้เองเพราะว่าเราก็กากบาทเราเรายังไม่ได้เสียนะทุกคนก็คือ เราอ่ะกดไปแล้วมันกดบทสีกากบาทแล้วมันก็โดนเกือบ ถ้ามันให้มันเลิกเล่นมันได้ได้เงินแบบนี้เดี๋ยวมันจะมีเงินเนี่ย ศูนย์บาทยังไม่มีเลยยังไม่มีเงินเลยนะทุกคน ทุกคนน่ะต้องไปเล่นนะทุกคนถ้าไม่เล่นแล้วก็ มีคนถามว่าต้องทำยังไงครับถึงจะชนะหนึ่งได้ ก็ ก็เล่นถ้าไม่จะมีฟอร์แมนอ่ะไม่คนจะเลือกเกมให้เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวจะไปดูเนี่ย เนี่ยฟอร์แมนอ่ะออฟฟิศก็มีเนี่ยฟอร์แมนก็มีเนี่ยเออ ออฟฟิศก็คือรองหัวหน้านะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบชุดสีชมพูนะหน้ากากสีหน้ากากสีเหลืองนะแบบต้องเป็นรองหัวหน้าเออ ได้เงินมาแค่นี้เอง เยอะ บูลลี่ปะเนี่ย โอ้ยงงเลย เกมหนึ่งเกมที่หนึ่งก็คือ A I O U มีมีคนถามว่าเคยรู้ไหมครับ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวดี
You will be playing red light, green light.
โอเคค่ะทุกคน
You are allowed to move forward when it shouts out green light. Stop when it shouts red light.
โอ้บัดดีขอโทษนะครับทุกคนเพราะว่า
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
ว่าทำ
Those players who cross the finish line without being eliminated within the five-minute playtime will pass this round.
สองนาทีอ่ะ ก่อน ทุกคนสามารถหัดได้นะถ้ามี Robux ด้วยนะทุกคนเพราะว่า
With that, let the game begin.
เพราะว่าจะสอนเราอ่ะเราอะกำลังสอนไอ้ฟอนแมนอ่ะเราหัวหน้าเราบอกโอ้อย่าตกใจทุกคนอย่าตกใจนะเออเจ้าหน้าที่นี่นะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เอ้ย อย่าพักอย่าพักแล้วนะ เอ้ยเจ้าหน้าที่เข้าใกล้เราเลยอ่ะเออ เราอ่ะผู้เล่นสอง เราผู้เล่นสองสอง อุ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายเลยเฮ้ยพักเขา เป็นความยุติธรรมปะเนี่ยระวังตายเตรียมตัวไว้เลย เออ เขามา เขาถูก เขาทำไมบอกว่าอย่าไปผลักเขาเขาตายหมดแล้ว มีใครตายบ้างไหมไม่ครับ แต่ว่าเรารีบกดนะ โอเควันที่นะ สองชั่วโมงนะสามารถกดได้นะ เนี่ยกดได้เลยสองวันเนี่ยถ้ามีเงินอยู่ เป็น skin ฟรีอ่ะเนี่ยถ้าจะซื้อ วี ไอ พี แบบเนี้ย หาซื้อที่มี Robux นะ คุณอยากเห็นเงินสด บอกว่า หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งจุดห้าหนึ่งสดนะทุกคนว่า เดี๋ยวจะบอกว่าจะไล่ฟังเจ้านี่คือเจ้าหน้าที่ที่สวมหน้ากากใช่ไหมเราก็จะสั่งอย่าเพิ่งรับเงินสด เราเก็บความเชื่อไว้เนี่ยเงินสดแบบเนี้ย เนี่ยเงินสดอันนี้มันรอบัคแพงนะ อันนี้คือวอนกีแท็กซี่แล้วก็เป็นไลเฟอร์บวกแล้วก็ควบคุมการสัมพันธ์ แล้วก็ไอ้ผู้ไอ้อะไรนะ ผู้พิทักษ์สีแดงแล้วก็จะเป็นไลเฟอร์และเอ็ม เอ็ม พี ห้าสูงยิงแล้วก็ แค่นี้เองก็จะเป็นสีแดง แล้วก็เตรียมเลือกโมก็เลือกเกมควบคุมเกมแล้วมนุษย์หน้าก็คือฟอสแมนนั่นแหละเพราะว่ามันจะมีห้องฟอสแมนนะทุกคน แล้วมันจะมีห้องออฟฟิศเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเพราะว่าห้องนี้ก็มีนะ เขาก็จะต้องมีหมดแหละ เขาเป็นคนจริงเหรอ ผู้เล่นหมดเวลาหมดเวลาหมดแล้วมีแค่นี้แล้วไม่มียังไง เหมือนว่ามี เหมือนเหลือหมดแล้วมั้ง เหมือนว่าเคยเหลือหมดแล้วมั้งเออหมดแล้วแค่นี้เองกับเชื่อ เออนี่ก็บอกเก็บความเชื่อไว้นะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนเกมต่อไปเกมที่สองนะทุกคนเพราะว่าจะเกมอะไรมันจะมีเกมไอเกมแกะน้ำตาลแล้วก็เกมหกขานะทุกคนเพราะว่า เกมนี้ก่อนแล้วค่อย อันนี้เกมที่การโหวตผู้เสียชีวิตโอ้มีสิบเจ็ดคนเยอะ เราบอกว่าเห็นไหมนะครับนี่แหละสิบเจ็ดคน เราเก็บความเชื่อไว้ได้ เป็นพันธมิตรกันนะทุกคน ก็เชิญไป ไปไปไปเลือกพันธมิตรอันนี้เราเลยจะเลือกเล่นนะทุกคนเราจะเลือกว่า เราอ่ะจะเล่นนะครับทุกคนเพราะว่า เพราะว่าสนุกอ่ะเดี๋ยวจะลองอยากเล่นนะว่าเกม เกมที่ห้าเกมที่หกยังไม่ได้ผ่านเล่นไหนเลยก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง ทุกคนก็ช่วยนะ เออ มาทำไมเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าให้กลับเข้าไปอยู่ห้องเจ้าหน้าที่ไปบอกว่าโรคจิต คือไม่ต้องเชื่อฟังเขาเนี่ยทำไม เออทำไมเจ้าเออผลักทำไมผลักทำไมก่อน เออ โอ้เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะเว้ยไม่ไม่กลัวอะไรบ้าง โอ้ยโดนกลัวอะไรบ้าง เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอะไรอาการเมาก็เมา เลือกเลือก อันนี้เจ้าหน้าที่นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่แบบ เขาจะเป็นผู้จัดการเพราะมันจะเป็นห้องเจ้าหน้าที่เยอะ มันจะมีลิสต์ห้องมันจะมีฟอสแมนแล้วก็ ไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเหมือนเห็นแบบลองในยูทูบได้ แล้วเขาจะเลือกประตูให้ว่าประตูอะไร เอ้ย นี่มันเกมแกะน้ำตาล มีคนถามว่าคุณทำได้ไหมครับ ได้เราทำได้เรารู้ เพราะว่า เรามีวิธีเดียว <laughs> เลือกสีเหลือง เพราะว่า คงอาจจะมี ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบสามเหลี่ยมนะ ไม่ใช่ดาวแบบนี้นะ มันจะต้องสุ่มไปว่าเราประตูอะไร ฉันได้โชคดีแบบนี้ทุกคน ลองติดตามไว้ดู เพราะว่าจะได้รู้ ว่า ว่ามีคนเยอะ มีคนเยอะได้ใช่ไหม ไอคนนี้มันไม่เชื่อหรอก ถ้าเราได้โชคดีอีกอย่างอีก เราได้วงกลมหรือเปล่า เอ้ย เราได้วงกลมอ่ะ เป็นไง ได้วงกลมจริงด้วยครับ อืม โอ้เบาๆ แล้วก็จะให้รีบมาทุกคน แล้วก็จะ เอ้ย โอเคสบายแล้วครับ ทำอันนี้ง่ายมากก็อย่าลืมกดด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ ดีมากเกี่ยวกับน้ำตาลเนี่ย โอเคครับทุกคน แต่ว่าก็ เก็บน้ำตาลนี่ดู โอ้โหตกใจมากเลยเสียง ทุกคนถ้าทำแตกก็คือต้องคุณก็ต้องกำจัดนะทุกคน ก็อย่าไปคิดคำเตือนเลยนะ แต่ว่า ขอดูดิว่าได้อะไร อยาก